สวัสดีค่ะ วันนี้เรากลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับช่องยุ้ยพระบ้านนะคะ แล้วก็พระบ้านทั่วทิศเพชรพิจิตรจัดให้บายยุ้ยเบอร์โทรแล้วก็ ID ไลน์ใช้เบอร์เดียวกันนะคะ 095-467-8770 นะ หรือใครจะแคปหน้าจอนะ แล้วก็กดเพิ่มเพื่อนเข้ามาก็ได้นะคะพี่ๆนะ วันนี้ใครปิดพระนะคะ หนูขออนุญาตนะ จะส่งเป็นวันพรุ่งนี้วันจันทร์ทุกรายการนะคะ พระนะได้มาเยอะเลยนะคะ วันนี้นะ เดี๋ยวเราไล่เรียงทีละรายการนะ วันนี้มาช่วงสายๆนะ เกือบเที่ยงเลยนะพี่นะ มีธุระนะคะ มีธุระนะ เดี๋ยวก็มีไปเดินทางดูพระต่อนะคะ รายการแรกนะคะก็จะเป็นหลวงปู่เอี่ยมนะคะ หน้าพระนะเป็นเหรียญนะคะ เนื้อกระไหลทองนะคะ พี่นะ หลวงปู่เอี่ยมนะคะ นี่สวยๆแบบนี้นะคะ เหรียญหลวงปู่เอี่ยมเลี่ยมด้วยกรอบเงินนะคะ เป็นหน้าพระเนื้อกระไหลทองนะคะ กรอบเงินนะ เอา 4,500 นะคะพี่นะสำหรับรายการแรกนะคะ มี2เหรียญนะ เหรียญคมๆสวยๆนะคะพี่นะ เมื่อวานก็มีพระนะคะ เนื้อเงินนะ เลี่ยมกรอบทองคำนะ ปิด ขอประทานอภัยนะ ปิดแล้วนะคะ อันนี้ต้องขอบคุณนะพี่นะคะ รายการแรกเอา 4,500 นะคะ เหรียญสวยนะคะ แท้ดูง่ายนะ เหรียญคมนะคะพี่นะ นี่ คมชัดลึกนะคะ นี่เป็นรายการที่1นะคะ เนื่องจากมี2เหรียญนะ รายการที่2นะคะ นี่เอา 4,500 นะ สำหรับใครที่ชื่นชอบนะคะ หรือศรัทธานะคะ หลวงปู่ท่านนะ ก็จะปิด2เหรียญก็ได้นะพี่นะ ก็รับหลายๆเหรียญก็อาจจะเป็นราคาเหมาๆนะคะ เหรียญเดียวขาย 4,500 นะคะพี่นะ หน้าพระเป็นเนื้อกระไหลทอง เลี่ยมกรอบเงินนะคะ พร้อมขึ้นคอแล้วเรียบร้อยนะคะ นี่นะคะ หน้าพระสวยนะ นี่ตาจมูกปากนะคะ สวยงามชัดเจน นี่น้องยุ้ยซูมให้ดูนะคะ โอ้โห สวยจริงนะ รายการถัดมานะคะ เป็นเหรียญนะ เนื้อเงินนะ หลวงปู่สุขนะคะ วัดคลองมะขามเฒ่านะคะ รายการนี้เป็นเนื้อเงินนะคะ หลวงปู่สุขนะ เหรียญเป็นเนื้อเงินนะคะ เลี่ยมด้วยกรอบเงินด้วยนะคะ โอ้ สวยจริงนะคะ สำหรับหลวงปู่สุขนะคะ เอาองค์ละ 6,000 นะคะ พี่นะ หลวงปู่สุขนะคะ มี2รายการนะคะ เลี่ยมด้วยกรอบเงินนะคะ นี่ โอ้โห เหรียญแท้ดูง่ายมากนะคะ ลึกๆ สวยๆนะ จุดไข่ปลาด้านข้างนะคะ สวยงามชัดเจนนะคะ โอ้ เหรียญคมจริงนะ นี่ ตัวหนังสือนะคะ เราจะเห็นตรงขอไข่นะ ก็จะหัวใหญ่กว่าปกตินะคะ แล้วก็มีจุด3จุดนะคะ นี่ รายการถัดมานะคะ เป็นหลวงปู่สุขเช่นเดียวกันนะคะ เป็นรายการที่2นะคะ อันนี้เหรียญนี้ก็คมสวยนะคะ เอา 6,000 บาทเช่นเดียวกันนะคะ เป็นพระเนื้อเงินนะคะ โอ้โหสวยจริงนะ เหรียญนี้สวยนะคะสวยนะ นี่สวยจริงนะคะ วันนี้นะคะใครนะคะเผื่อชมนะเข้ามาชมนะคะไม่ซื้อไม่เป็นไรนะวันหน้านะพี่นะนี่ เหรียญหลวงปู่ไข่นะคะ วัดเชิงเลนนะคะอยู่ในกรอบนะคะอยู่ในกรอบนะห่วงเป็นห่วงเชื่อมนะคะสำหรับรายการนี้นะคะซ้ายขวานะคะเราจะเห็นว่าซ้ายขวาเนี่ย เป็นรอยจานนะคะ นี่เป็นเนื้อเปียกทองนะคะเหรียญนะ โอ้โห หลวงปู่ไข่ ด้านหลังมีรอยจานด้วยนะคะ สวยจริงนะเอา 4,000 นะคะรายการนี้เอา 4,000 นะคะรายการถัดมานะคะเป็นจอบนะหลวงพ่อเงินนะคะวัดบางคลานนะคะจอบเล็กหลวงพ่อเงินนะคะเลี่ยมกรอบให้แล้วเรียบร้อยนะคะรายการนี้น้องยุ้ยเอา 6,000 นะพี่นะจอบนะพี่ดูนะพระสวยคมชัดลึกนะคะเราจะเห็นว่ามีสาสนิมแดงขึ้นนะแล้วก็ช่วงนะคะใบหูตรงนี้นะคะเหนือบ่า ขวามือเรานะคะขวามือเรานะมีเนื้อเกินด้วยนะคะพี่นี่ เราจะเห็นนะ มีคราบขี้เบ้าโอ้โหสวยนะมีเนื้อเกินนะเอา 6,000 บาทนะคะจอบเล็กหลวงพ่อเงินนะตัวหนูเองนะนี่ก็ อยากได้นะคะไว้ใช้นะคะ ด้านหลังเราจะเห็นว่ามีสาสนิมแดงขึ้นนะคะ นี่ เลี่ยมกรอบให้แล้วเรียบร้อยนะคะไม่ต้องไปเลี่ยมแล้วนะพี่นะพร้อมขึ้นคอนะหรือใครจะเอาไปเปลี่ยนเป็นกรอบทองก็ได้นะพี่นะช่วงนี้นะเศรษฐกิจแบบนี้นะพระออกมานะคะคือ คนต้องการหมุนเงินนะพระถูกนะช่วงนี้นะ นี่เราก็จะได้พระในราคาที่ถูกซื้อเก็บไว้นะคะเดี๋ยวเศรษฐกิจดีๆนะคะพี่นะเก็งกำไรนะคะเราปล่อยต่อนะคะรายการถัดมานะคะหลวงพ่อกวยนะเหรียญหลวงพ่อกวยหน้าพระคมมากนะคะเลี่ยมกรอบให้แล้วเรียบร้อยนะคะซ้ายขวานะเราจะเห็นว่ามีรอยจานนะคะรวมทั้งด้านล่างนะโอ้โห เอา 2,200 นะคะหลวงพ่อกวยรายการนี้นะคะเลี่ยมกรอบให้แล้วเรียบร้อยนะนี่ตัวหนังสือนะสวยงามชัดเจนนะคะรายการนี้หนูเอา 2,200 บาทนะคะ โอ้โหห่วงนะเราจะเห็นว่ามีคราบปิ้นด้วยนะคะ รายการถัดมานะคะก็จะเป็นหลวงพ่อกวยนะวัดโคสิตารามนะคะรายการนี้เป็นเหรียญคมนะคะโอ้โหนี่ตรงนี้คมมากนะบอกเลยว่าคมมากนะ นี่ เหรียญหลวงพ่อกวยนะคะอยู่ในกรอบเงินนะคะ รายการนี้นะคะน้องยุ้ยเอา 5,000 นะคะเหรียญหลวงพ่อกวยนะ เลี่ยมกรอบให้แล้วเรียบร้อยนะคะแล้วก็มีรอยจานด้วยนะ รายการถัดมานะคะ ก็จะเป็นหลวงปู่ไข่นะคะ วัดเชิงเลนนะคะ มีรอยจานด้วยนะคะ อยู่ในกรอบนะคะ องค์นี้เอา 6,000 นะคะพี่นะ กรอบเป็นกรอบเงินนะคะ แล้วก็ด้านหลังนะคะ เราจะเห็นว่ามีรอยจานนะคะ นี่นะ โอ้โห แท้ดูง่ายมากนะคะ สำหรับใครศรัทธานะคะ หลวงปู่ไข่นะ เลี่ยมกรอบให้แล้วเรียบร้อยนะคะ พระเป็นเนื้อเงินนะคะ นี่เอา 6,000 นะคะ สำหรับรายการนี้ให้ดูด้านข้างสักนิดนึงนะคะ รายการถัดมานะคะ ก็จะเป็นหลวงพ่อพุ่มนะคะ วัดบางโคนะคะ เหรียญหลวงพ่อพุ่มนะคะ รายการนี้เป็นเนื้อเงินนะคะ เอา 4,000 บาทนะคะ สำหรับเหรียญหลวงพ่อพุ่มนะ นี่ ถัดมานะคะ เราก็จะเห็นว่าเป็นกรมหลวงชุมพรนะคะ หน้าพระเป็นเนื้อกระไหล่เงินนะคะ กรมหลวงชุมพรนะ ขอโทษนะคะ เป็นกระไหล่ทองนะ เป็นกระไหล่เงินเฉยเลยนะคะ นี่ เหรียญกรมหลวงเหรียญนี้นะคะ เอา 2,000 บาทนะคะ เหรียญกรมหลวงชุมพรนะ รายการถัดมานะคะ เป็นครูบาเจ้าศรีวิชัยนะคะ นี่ หน้าพระเป็นเนื้อกระไหล่ทองเช่นเดียวกันนะคะ เลี่ยมกรอบให้แล้วเรียบร้อยนะคะ เอา 2,000 นะคะ สำหรับครูบาเจ้าศรีวิชัยนะคะ เหรียญคมชัดลึกสวยนะคะพี่นะ นี่ดูเหรียญนะ โหโคตรเก่านะ คลาสสิกมาก เอา 2,000 บาทนะคะ นี่คมสวยนะ สำหรับใครที่ศรัทธานะคะ ยังไม่มีหน้าพระเนื้อกระไหล่ทองนะคะ แนะนำนะ รูปถ่ายหลวงพ่อกวยนะคะ รายการนี้อยู่ในกรอบพลาสติกนะคะ เลี่ยมกรอบให้แล้วเรียบร้อยนะคะ รูปถ่ายหลวงพ่อกวยนะ รูปถ่ายหลวงพ่อหนูเอา 1,800 นะคะ นี่นะ รายการถัดมานะคะ เราจะเห็นว่าเป็นหลวงพ่อเงินนะคะ คอแอลนะคะ มือเลข8นะคะ หลวงพ่อเงินนะ อยู่ในกรอบเงินนะคะ รายการนี้อยู่ในกรอบเงินนะคะ นี่ เนื้อพระนะ เป็นปี15นะ น่าจะเป็นเนื้ออัปปาก้านะ เอา 3,500 นะคะ พี่นะ อยู่ในกรอบเงินนะคะ องค์นี้ถือว่าจัดโปรให้ลูกค้านะคะพี่นะ เอาเพียงแค่ 3,500 บาทนะ รายการถัดมานะคะ เราจะเห็นว่าเป็นรูปถ่ายหลวงปู่ศุขนะคะ โอ้โห ได้มาบ้านนี้นะคะพี่นะ หลวงปู่ศุขเนี่ยสวยมากนะ นี่ มี2ภาพนะ มี2บานนะ กรอบเนี่ยหน้าพระหลวงพ่อท่านนะคะ โอ้โห บอกก่อนว่าสวยจริงนะคะ นี่ เอา 4,000 นะคะ เลี่ยมด้วยกรอบเงินนะคะ เดี๋ยวขนาดนะคะ น้องยุ้ยจะให้ดูขนาด เราจะเทียบกับอะไรดี เหรียญนะคะ เดี๋ยวหนูหยิบเหรียญมา ด้านหลังมีรอยจานนะคะ สวยงามชัดเจนนะคะ โอ้โห สวยนะ ด้านหลังเนี่ยเป็นกรอบเงินนะคะ เต็มเลยนะ เต็มองค์นะคะ นี่หน้าพระสวยจริงๆ เราขออนุญาตนะคะ เดี๋ยวหนูขอดูก่อนบนโต๊ะมีเหรียญหรือเปล่า ถ้าจะให้ดูง่ายๆก็เป็นเหรียญนะคะพี่ เอาอย่างนี้ อย่างนี้ดีกว่า เห็นภาพเลยนะ องค์หลวงปู่ศุขนะคะ นี่ขนาดเท่ากันนะพี่นะ ขนาดเท่ากันนะ ความสูงนะ เท่าๆกันนะคะ ไม่หนีกันเลยนะ นี่ ถึงบอกว่าบานใหญ่นะคะ ไม่ใช่บานเล็กนะ เอา 4,000 บาทนะคะ อยู่ในกรอบเงินนะคะ ด้านหลังมีรอยจานด้วยนะ พรุ่งนี้นะคะ ก็อาจจะเจอกันในช่วงเช้าหน่อยนะคะ พรุ่งนี้นะ มันจะไลฟ์เช้านะคะ พรุ่งนี้ก็มีพระสวยๆมาเยอะเลยนะคะ รอนะ กดติดตามช่องไว้นะคะ พี่นะ จะได้ไม่พลาดนะคะ พระบ้านสวยๆนะ แท้ดูง่ายจากช่องน้องยุ้ยเองนะคะ ก็รายการถัดมานะคะ ก็จะเป็นหลวงพ่อเกษมนะคะ รายการนี้นะคะ เป็นเนื้อ หลวงพ่อเกษมเป็นอัปปาก้านะคะ นี่ ด้านข้างเหรียญขอบตัดนะคะ สวยงามชัดเจนนะคะ น้องยุ้ยเอา 2,000 นะ เหรียญหลวงพ่อเกษมรายการนี้เอา 2,000 บาทนะคะ โอ้โห สวยจริงนะ รายการถัดมานะคะ ก็จะเป็นเสด็จพ่อร5นะคะ รายการนี้นะ เป็นเหรียญเงินนะคะ พี่นะ เป็นเหรียญเงินนะคะ นี่ โอ้โห สวยจริงนะคะ หนานะ หนาปึกเลยนะ เหรียญนี้นะคะ โอ้โห มีห่วงนะ ทำห่วงให้แบบนี้ด้วยนะคะ เอาเท่าไหร่ดี เหรียญเงินนะ รายการนี้เอา 4,000 นะคะ เหรียญเงินเสด็จพ่อร5นะ รายการถัดมานะคะ ก็จะเป็น ปกนะคะ ปกหลวงปู่ทิมนะคะ มีผ้ายันนะคะ แล้วก็ด้านหลังนะ เราจะเห็นว่ามีตะกรุดด้วยนะคะ มีตะกรุดด้วยนะ ปกหลวงปู่ทิมนะคะ เลี่ยมกรอบให้แล้วเรียบร้อยนะคะ เงินทองนาคนะคะ อยู่ในเซตเดียวกัน น้องยุ้ยทำเซตให้แล้วเรียบร้อยนะคะ เจ้าของเดิมนะพี่นะเขาทำมานะ ไม่ใช่น้องยุ้ยทำมานะ น้องยุ้ยบูชามาเหมามานะคะ ก็มาส่งต่อพี่ๆนะคะ สำหรับปกรายการนี้นะคะ ปกนะ หนูเอา 2,200 นะคะ 2,200 นะ รายการถัดมานะคะ เป็นเหรียญนะคะ หลวงพ่อขันนะคะ วัดนกกระจาบนะคะ หลวงพ่อขันนะ รายการนี้เป็นพระเนื้อกระไหลทองนะคะ อยู่ในกรอบพลาสติกนะคะ นี่เอา 2,000 นะคะ สำหรับเหรียญหลวงพ่อขันนะ รายการถัดมานะคะ นี่ได้มา2ใบนะคะพี่นะ ขนาดเท่ากันเลยนะ บอกเลยว่าความสวยไม่แพ้กันนะ สวยจริงๆนะคะ อยู่ในกรอบเงินนะคะ นี่ 4,000 นะ คิด 4,000 เท่ากันนะคะ พี่นะ รูปถ่ายหลวงปู่ศุขนะคะ บอกก่อนว่ารูปคมชัดสวยมากนะคะ อยู่ในกรอบนะคะ เป็นกรอบเงินนะคะ นี่ด้านหลังนะคะ เราจะเห็นว่ามีรอยจานด้วยนะคะ รายการถัดมานะคะ หลวงปู่ทิมนะคะ เอา 4,500 บาทนะคะ หลวงปู่ทิมนะ เนื้อเงินลงยานะคะ เสมา8รอบหลวงปู่ทิมนะคะ เป็นหน้าพระเนื้อเงินนะคะ แล้วก็ลงยาหน้ากากทองคำนะคะ แล้วก็ด้านบนเป็นสีน้ำเงินนะ ด้านข้างเหรียญนะ นี่เส้นขอบตัดนะคะ สวยงามชัดเจนนะคะ เป็นพระเนื้อเงินนะคะ นี่ เสมา8รอบนะคะ โอ้โห เก่า มากนะคะ ยันชัดเจนนะคะ นี่ ด้านหน้านะคะ ก็จะมีห่วงนะ แล้วก็มีคราบปิ้นนะ รอยเจาะมาจากด้านหน้านะคะ สวยงามชัดเจนนะคะ รายการถัดมานะคะ เป็นหมอพรนะคะ รายการนี้นะคะ นี่ เป็นงาแกะนะคะ พี่นะ เป็นงาแกะนะ เอา 3,500 บาทนะคะ งาแกะหมอพรนะ ด้านล่างมีรอยจานด้วยนะคะ รายการถัดมานะคะ ก็จะเป็น สิงห์นะ หลวงพ่อหอมนะคะ วัดชากหมากนะคะ นี่ ยกขานะคะ สิงห์ยกขาขึ้นนะคะ นี่สวยนะ เป็นงานะคะ รายการนี้เป็นงาแกะนะคะพี่ เอา 2,200 นะคะ สำหรับรายการนี้น้องยุ้ยเอา 2,200 นะ นี่นะ มีสิงห์สามขวัญด้วยนะคะ รายการถัดมานะคะ จอบใหญ่นะคะจอบใหญ่หลวงพ่อเงินนะองค์นี้เอา 6,000 นะพี่นะเลี่ยมกรอบให้แล้วเรียบร้อยนะคะเป็นกรอบเงินนะคะเราดูหน้าพระนะนี่มีคราบขี้เบ้านะคะสาสนิมแดงพระผ่านการใช้งานนะโหพระสวยนะ เอา 6,000 บาทนะคะ จอบใหญ่หลวงพ่อเงิน หลวงพ่อเงินนะคะเลี่ยมกรอบยกซุ้มให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ถัดมานะคะก็จะเป็นตะกรุดนะอันนี้บอกก่อนว่าหายากมากนะพี่นะไม่ค่อยมีนะหนูก็ไม่ค่อยเจอนะตั้งแต่ขายพระกันมานะคะก็เป็นตะกรุดหนังนะคะหน้าผากเสือหลวงพ่อจงนะคะวัดหน้าต่างนอกนะคะรายการนี้นะคะอยู่ในช่วงราวปีพ.ศ. 2400 นะคะถึง 2490 นะคะถึง 2500 นะพี่นะ นี่เป็นตะกรุดหนังนะคะมีลงทองด้วยเห็นไหมสวยนะคะอยู่ในกรอบแบบนี้นะคะตะกรุดเอา 5,000 นะพี่นะอยู่ในกรอบนะคะ ตัวตะกรุดเนี่ยเป็นหนังนะคะพี่นะเป็นหนังนะ ส่วนกรอบนะคะเป็นกรอบเงินนะเลี่ยมกรอบให้แล้วเรียบร้อยนะแบบนี้พร้อมบูชานะ <coughs> พร้อมใช้งานเลยนะคะสวยจริงนะคะโอ้โหขนาดเลี่ยมกรอบเงินยังสวยขนาดนี้นะ ทองจะสวยขนาดไหนนะ ชินราชนะคะชินราชนะนี่พระชินราชนะคะเป็นสามกษัตริย์นะคะเงินทองนาคนะคะแต่ว่าไม่ใช่ทองคำแท้นะชินราชนะคะเดี๋ยวหนูเอาให้ดูนะเดี๋ยวขออนุญาตแกะสักครู่นะพี่นะ พระชินราชนะคะใครปิดนะพร้อมกล่องแบบนี้นะคะพี่นะยกกล่องให้เลยนะคะแล้วก็หนูจะซีลนะบับเบิ้ลให้อย่างดีนะคะ เรามาดูความสวยงามกันก่อนนะราคาว่ากันที่หลังนะพี่นะ <coughs> ความสวยงามขององค์พระนะคะสวยจริงนะคะพี่นะใครจะบูชาไว้เองนะหรือไม่ใครนะคะพี่นะให้ของขวัญนะให้เป็นของขวัญให้กับ ผู้ใหญ่นะคะก็อย่างที่บอกนะนี่ คนให้ก็สุขใจนะผู้อิ่มใจนะคนให้นะผู้รับก็มีความสุขนะคะ สุขทั้งผู้ให้และผู้รับนะคะรายการนี้เงินทองนาคนะคะน้องยุ้ยเอา 4,500 บาทนะคะ นี่พระคมมากนะคะชินราชนะสวยนะ พระคู่บ้านคู่เมืองนะคะจังหวัดพิษณุโลกนะคะพี่นะพระพุทธชินราชนะ โอ้โหดูนะ ห่มดอกนะคะนี่ <coughs> จีวรห่มดอกนะคะ ลวดลายชัดเจนสวยงามนะ ใครสนใจทักแชทนะคะสวยมากจริงๆนะพระองค์นี้นะคะนี่ หน้าพระคมลึกสวยนะคะ มาเดี๋ยวเรามาต่อกันที่รายการถัดมานะคะ อยู่ที่แถวสุดท้ายกันแล้วนะ เป็นเหรียญนะคะ เจ้าสัวนะคะ เนื้อเงินนะเลี่ยมด้วยกรอบเงินด้วยนะคะ เหรียญเจ้าสัวเนื้อเงินนะ องค์นี้เอา 6,500 นะคะพี่นะ กรอบเงินนะคะ เนื้อเงินนะ นี่ โอ้ นานๆเจอนะ บอกก่อนนะ เหรียญเจ้าสัวหลวงปู่บุญเนื้อเงินนะ เนื้อทองคำก็หายากนะพี่นะ ไม่ค่อยเจอนะ เนื้อเงินก็ด้วยนะคะ นานๆนะ นี่หน้าพระคมลึกสวยนะคะ ชัดเจนนะคะ เอา 6,500 บาทนะคะ สำหรับเจ้าสัวเนื้อเงินนะคะ เลี่ยมด้วยกรอบเงินนะคะ พร้อมขึ้นคอนะคะ หน้าพระสวยๆแบบนี้นะคะ นี่ รายการถัดมานะคะ เป็นเหรียญนะ หลวงพ่อจันทร์นะคะ วัดบางมอนนะคะ นี่เฉพาะเหรียญนะ วันนั้นบอกก่อนนะ ขายเฉพาะเหรียญไป 4,000 นะพี่นะ น้องยุ้ยเอาพร้อมกรอบนะคะ นี่เหรียญแท้ดูง่ายนะคะ จัดโปรให้นะพี่นะ เอา 5,000 นะคะ เลี่ยมกรอบค่าเงินก็ไม่ได้แล้วนะพี่นะ ค่าแรงก็ไม่ได้แล้วนะ ค่าแรง แล้ววัสดุเป็นเงินนะคะ กรอบเป็นเงินเนี่ย เราทราบอยู่แล้วนะคะ ว่าเงินราคาแพงนะพี่นะ หนูจัดโปรให้ เอา 5,000 บาทนะคะ หลวงพ่อจันทร์วัดบางมอนนะ วันนั้นขายไป1เหรียญจริงนะ 4,000 นะ <coughs> นี่ เหรียญหล่อโบราณนะคะ รายการถัดมานะคะ เป็นตะกรุดนะคะ หลวงปู่เอี่ยมนะคะ ตะกรุดหลวงปู่เอี่ยมนะ อันนี้ตะกรุดนะคะ ตะกรุดหลวงปู่เอี่ยมนะคะ เอา 3,500 บาทนะคะ หน้าพระสวยนะ วันนี้หน้าพระสวยๆทั้งนั้นนะ มาสายนิดนึงนะพี่นะ ไม่เป็นไรนะ ใคร ก็โทรหาหนูนะ ใครจะโทรหาได้ก็ ประมาณไม่เกิน4ทุ่มนะ ได้อยู่นะคะ 4ทุ่มนะ แต่โดยปกติ3ทุ่มกว่า4ทุ่มหนูก็นอนแล้วนะ นี่เอา 3,500 นะ อันนี้ลดให้จริงๆนะพี่นะ 3,500 นี่คือบอกเลยว่าหลุดนะ ให้เป็นหลุดนะ ตั้งใจให้ลูกค้านะ เราบอกไปแล้วนะคะพี่ <coughs> รายการสุดท้ายนะคะ ก็จะเป็นมีดหลวงพ่อเดิมนะคะ รายการนี้นะคะ เรามาดูความงามก่อน นี่ด้ามสวยนะคะ แหนตรงนี้นะคะ ด้ามเนี่ย ตรงนี้ตรงฝักเนี่ย แล้วก็แหนนะ เป็นเงินนะคะ เป็นเงินนะ โอ้โห นี่ เอา 6,000 นะคะ มีดนะ สวยจริงนะคะ <coughs> ตรงนี้ก็เป็นเงินนะคะ เป็นเงินนะ นี่ แล้วเรามาดูความงามของใบมีดนะคะ มีดหมอหลวงพ่อเดิมนะคะ ในสมัยก่อนนะ พวกพรานนะคะ หรือว่า คนที่ออกล่าของป่านะคะ หรือเดินทางก็ช่างนะคะ เข้าในป่านะพี่นะก็พกนะคะ มีดนะกันได้ทุกอย่างเราทราบอยู่แล้วนะคะ กันคุณไสยกันสิ่งไม่ดีนะคะ ให้แคล้วคลาดปลอดภัยนะคะ รายการนี้เอา 6,000 บาทนะคะ ท้ายคลิปเหมือนเดิมนะคะ ก็ช่องทางการติดต่อเบอร์โทรแล้วก็ ID Line นะคะ 0954678770 นะคะสำหรับช่องยุ้ยพระบ้านแล้วก็พระบ้านทั่วทิศนะคะ ฝากช่องยุ้ยนะคะ ทั้ง2ช่องด้วยนะคะสำหรับวันนี้ อย่าลืมนะคะ ใครปิดพระนะคะ ขออนุญาตจะส่งเป็นวันพรุ่งนี้นะ ใครโอนส่งฟรี EMS ไปรษณีย์ไทย ส่วนพี่ๆท่านไหนนะคะ ที่เป็น เก็บเงินปลายทางนะ หนูไม่ได้บวกค่าบริการเพิ่มนะ ช่วงนี้ก็จัดโปรให้ลูกค้าไปนะคะ กันยาวๆนะสำหรับวันนี้ขอบพระคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ